ปอน ผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการ พัชระเนียมพา
ยินดีด้วยยินดีด้วยคิดว่าจะชนะง่ายไหม
ก็ไม่คิดนะครับ
แชมป์วันนี้นะครับผม เพชรนาย่านาย่าปั๊ม
ตั้งใจมาเอาแชมป์อยู่แล้วครับ
115มีปัญหาไหมตอนนี้
ไม่มีเลยครับไม่มีครับ ยังไม่เต็มเวทแล้วน้องยังไม่เต็มเวทครับ ตั้งใจมากครับเส้นนี้
คุณหนงครับชิงเป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ครั้งที่สอง
สองใช่ป่ะครั้งแรกพลาดนะ อันนี้อาชีพเท่าไหร่ครับ30,000 นะครับผม
แชมป์เส้นแรกของค่ายใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เส้นนี้จะมอบให้ใครบ้าง
เอาให้ทีมงานทุกคนดีกว่านะ
ใช่ขอให้ทีมงานชลบุรีครับทีมงานหลวงบางซ้ายซอย5ครับทุกคนครับเพราะวันนี้คนมากันรถบัสนึงครับยังไม่รวมกับคนที่ตามมาทีหลังครับ ก็เส้นนี้ขอมาให้พี่น้องชาวขอนแก่นด้วย
ก็คุ้มค่านะ น้องชายมั่นใจยกไหนว่าเราน่าจะเข้าป้ายแน่นอนทรงนี้ครับผม
ยกแรกยังไม่ดูไปก่อนครับเพราะเราเคยต่อยเขามาเผื่อมีอะไรพลาดแต่ว่ายก2เราเริ่มขยับออกแต่มั่นใจยก3มั่นใจ
ก็ขวางหน้าป้ายหน้าอยู่แล้วนะครับผม
เพราะว่าเขาก็รู้ว่าเขาจะเตรียมมาแก้ความแต่ว่าเราก็
เราแข็งแรงกว่านะ
ใช่
ชกกันมากี่ครั้งครับผมน้องชาย
สี่ครับ
สกอร์เป็นไงครับผม
3-1
3-1นะครับผม
คงจะไม่แพ้5ไหม
ก็ไม่ขอเอาแล้วครับก็น้องมันตัวใหญ่ครับ แบกแทบทุกไฟครับ ก็ขอไม่เอา
นี่ เอาน้ำหนักกัน2 ปอนด์ด้วยใช่ไหมไฟนี้
2 ปอนด์
ขอไม่เอาบอกน้องมันพอแล้ว ไปกันเบื่อแล้ว
แล้วเราจะเจอใคร114 115
แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับแต่ว่าขอ114ครับ115ผมยังไม่เต็ม113
113 4นะ ยินดีด้วยนะลูกนะยินดีด้วยยินดีด้วยน้อง
น้องเป็นไงบ้างครับผมวันนี้